ดูเพื่อนๆว่าจะเก็บน้อยๆนะตรงนี้เขาเยอะหน่อยไอ้ ผักขานกเนี่ยว่าจะเก็บนิดเดียวนะ กลายเป็นเยอะเลย เพราะว่าเจอ ขุดอุโดะ สวัสดีค่ะนะคะ Karn นะคะชนบทญี่ปุ่น พูดชื่อช่องซะหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ป่านะคะ ก็ เข้าขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาป่าคนเดียวนะป่าที่เป็นภูเขานะคะ ก็ไม่ไกลมากแต่ก็พอสมควรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้ผักอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไม่รู้มันจะเจออะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณใกล้ๆว่าคล้ายๆดงผักกูดอะเนาะ เดี๋ยวเราจะ ดูกันเลยนะคะว่าจะได้อะไรบ้าง อยู่ที่นี่หิมะก็ยังไม่ละลายนะคะตรงนี้ ก้อนอยู่ เสียงน้ำไหลไหมคะเพื่อน วันนี้ฝนไม่ตกแต่ว่า เสียงน้ำไหล จะดังมากเลย เนี่ย ไหล นี่คือต้นผักกูดนะคะ ผักกูดที่แบบว่าโตแล้ว คิดว่ามีหอยไหม <laughs> อยากจะหาหอยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ยังไงอยู่ตามแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีเนาะ แต่ว่าน้ำใสมากเลย แต่ว่าจะเย็นมากนะ อันนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นผักหรือเปล่านะ มันจะมีผักชนิดหนึ่งที่คล้ายๆแบบนั้นแหละ แต่ว่ายังไม่เคยเก็บ ยังไม่แน่ใจก็ไม่เก็บดีกว่าเนาะ รอมากับลุงเนาะ แต่ว่ายังเต็มเลยค่ะ ตามหน้าผา โอเค จุดนี้ไม่มีนะ มีน้อยมาก แล้วก็ มันแก่หมดแล้วเนาะ แก่แบบนี้ค่ะ แก่เป็นใบ เป็นใบเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราไปจุดอื่นดีกว่า นี่ครับแก่ไม่รู้เป็นผักกูดแดงหรือเปล่านะ มันจะมีผักกูดแดงอะ ใกล้โคโคมินะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอะ ลองเก็บดีกว่า เก็บไปดูนะเหมือนมากเลยอะ มันจะมีผักกูดแดงที่กินได้แต่ว่าเรายังไม่รู้จักไง อันนี้ผักกูดธรรมดาแบบนี้ก็คือผักกูดเขียวนะ ภาษาญี่ปุ่นเขาอาโอยก็คือผักกูดฟ้า แต่คนญี่ปุ่นเขาก็เอาสีฟ้ากับสีเขียวนี่ก็คือ เขาเรียกสีฟ้าเขาเรียกสีเขียวอะงงไหมเพื่อน เหมือนไฟเขียวเขาก็เรียกไฟฟ้านะไฟสีฟ้าอะไรเงี้ย นี่ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็น ผักกูดเขียวเนาะอันนี้เป็นผักกูดแดงหรือเปล่า เหมือนมากเลยอะเก็บดีกว่า เอ๋อเก็บผิด เนี่ยเหมือนมากเลยอะ เคยเห็นแต่ในรูปนะคะ ใบมันก็เหมือนผักกูดเดะเลยอะแต่ว่าก้านมันเป็นสีแดงแล้วก็ จะมีหนามนิดหน่อย นี่คือหน่ออะไรหน่อไม้กินได้ไหม <laughs> หาไปทั่วเนาะ หากินหายาก หาทำนะ เก็บไปโลดนี่ อันนี้เหมือนหน่อไม้เลย จะมีแค่ แบบกอเดียวนะคะ ข้างๆไม่มีแล้ว ผักบุ้งฝรั่งกำลังอวบๆด้วยนะคะ กำลังอวบๆค่ะ อันนี้เล็กไปนี่อันนี้ อวบๆเดี๋ยวเราเข้าไป ป่าลึกกว่านี้เนาะ ตอนนี้คือ อยู่ปากทางเนาะเดี๋ยวขับเข้าไปลึกกว่านี้เผื่อมีอะไรดีๆนี้เนาะโอเคเรามาถึงจุดเหินฟ้านะคะ จุดนี้ก็จะมีผักกูด เยอะเลย ก็จะเดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างนะคะไปดูผักกูดนะเก็บสักก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกประมาณ ครึ่งโลอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเดี๋ยวจะมีนะคะ อย่าเดินเลาะไปตามน้ำเนี่ยจะมี ตรงนี้ก็จะมีด้วยฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้มีแน่ๆผักบุ้งฝรั่งเพื่อนๆเห็นไหม นี่ อิตาโตริเนาะภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็ยังโอ้โห ใหญ่เลยอะ เปาะเลยอะ อันนี้ใหญ่ไปหรือเปล่า กำลังหิวพอดีกินได้ไหมเนี่ยจะกัดท้องไหม เปาะเลย กะว่า ขับรถมาลองเส้นทางเฉยๆว่ามันไกลไหม กรอบ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เปรี้ยวไม่มากนะ กินเพลินดีอ่ะ มันกรอบดีอยู่นะ หมดแล้ว ตรงยอดๆตรงเนี้ยมันจะฝาด เขาไม่นิยมกินค่ะจะกินแค่ตรงปล้อง ตรงนี้ก็ยังกินได้อยู่ โอเคค่ะไปเก็บผักต่อกันเลยเนาะ นี่เจอผักอูโดด้วยนะคะ อันเนี้ย ไม่ใช่เจอหรอกการ เจอตั้งแต่คราวที่แล้วละทีนี้ เขายังไม่โตใช่ไหม ก็รอให้โตก่อนนี่อันนี้พอดีเลยขุดเลยค่ะ ขุดเลยคราวที่แล้วผักนี้นะคะผักเนี้ย คลุกกับงานะคะคลุกกับมากับมิโซะอร่อยดีคราวที่แล้วเอาไปกินนะคะไม่ได้เอาไปขายมันมีน้อย ขายเดี๋ยวนี้เหมือนคนขายเยอะ เหมือน เนี่ย ไปกินอร่อยดีกรอบมากเลยอะ ต้นมันแบบกรุบๆมากเลยอะ ต้น ขุดอุโดะ ต้นเล็กๆนี่ข้างล่างนี่ก็เอาไว้เนาะ เอาต้นใหญ่ก่อน เราจะรอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเหมือนต้นเขายังผอมๆอยู่ เอาไว้ก่อน ต้นผอมกินไม่อร่อยนะคะต้องต้นใหญ่ๆ เอาไว้นี่แหละ จะเอาต้นนี้ เอาต้นฝั่งนี้แล้วกัน นี่ค่ะต้นเล็กเอาไว้สองต้นตรงนี้ นี่สองต้น ต้นเล็กก็เอาไว้ ต้นเล็กอีกต้นนึงนี่ขอเดินไปดูใน ป่านี้สักหน่อยนะมันเหมือน มันจะมีอะไร มันดูแบบร่มรื่นน่าสนใจ โอ้มีผักขาไก่ด้วย นู่นค่ะผักขาไก่ เซมไมก็มี โอ้มี ฝั่งนี้มีอีหยัง นี่ค่ะผักขาไก่ ภาษาญี่ปุ่น จำไม่ได้นะอันนี้เราเก็บไป นี่มันจะเป็นรูปเป็นสามขาแบบนี้เห็นไหม สามขาเหมือนขาไก่เลยนี่แบบนี้นะ เหมือนไหมเหมือนเด้เลย <laughs> เหมือนเด้ เรียกผักขาไก่นะเรียกตามลุงนะ ขานก โทริอาชิจำได้แล้ว ขานกเนาะขาไก่ขานกนี่แหละ ขานกพูดผิด เนี่ยผักขานก เอาไปต้มเนี่ยค่ะ รสชาติเขาออกจืดๆไปกินแบบน้ำพริกบ้านเฮาอ่ะ จะอร่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นออกจืดๆเนาะ นี่เก็บไปเลยวันนี้ ไปกินนี่เซมไมแต่ว่ายังไม่ใหญ่ เซมไมปีนี้ช้าจัง นี่ผักขานกนะคะ นี่ขานก ดูง่าย จำง่ายอันนี้เล็กอยู่ นก นี่ก็เป็นผักขาไก่หมดเลย แล้วก็มีผักบุ้งฝรั่งตรงนู้นเนาะ นี่ค่ะแต่ผักขาไก่เรา พอแค่นี้แหละ ฝรั่งตรงนู้นเนาะ นี่ค่ะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเฉยๆเนาะ ผักขาไอ้ขานกขาไก่อีกแล้ว ขานกค่ะ รู้จัก อันนี้ผักกูดดอกผักกูดแต่ว่าโตหมดแล้ว คือเร็วมากล่ะ แบบนี้ถ้าไปลวกจิ้มก็ได้ ไปยำ ยำก็ได้ แบบนี้ถ้าเป็นอะเคบินะ อะเคบิ ลูกสีม่วงๆออกดอกแล้วค่ะ บินะประมาณเดือนสิงหานะ เขาเป็นเถาๆแบบนี้ ยอดก็กินได้ยอดเนี่ยไปกินได้แต่ว่ารสชาติจะขม ขมมากๆอะเคบิยอดอะเคบิเนี่ยขมมากๆเลย พอกับมะระ เท่ากันเลย อะเคบิค่ะเจอผักขานก เจอผักขานกอีกแล้วตรงนี้ อยู่ตามเขาจะอยู่ตามแบบ ไม่ใช่น้ำอ่ะจะอยู่ตาม ขอบแบบเนี้ย นี่อันนี้ก็ใช่แต่ว่ายังเล็กอยู่ เนินๆแบบเนี้ย นี่เนินๆแบบเนี้ยนู่น ข้างบนนะคะเพื่อน เพียบเลย ซูมสักนิด ตรงนี้น่าเดินขึ้นไปเนาะคิดว่ามีคนเดินขึ้นไปนะตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นรอยไหมเพื่อน แต่ตรงนู้นจะเป็นเนินป่านะเดี๋ยวการขึ้นไปดีกว่า เดินขึ้นไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะ มีแต่ เซมไมปีศาจเนี่ยค่ะเซมไมขนเนี่ย โอนิเซมไมเซมไมขน เราจะเรียกเซมไมขนก็ไม่ถูกเซมไมธรรมดาก็มีขนนะคะ เต็มไปหมดเลย เซมไมแต่ว่าเป็นเซมไมปีศาจ เซมไมโอนิ ปีศาจ นี่ค่ะบรรยากาศวังเวงพอดูนะเพื่อน มาคนเดียวก็รู้สึกกลัวๆเนาะ ทางนู้นเดินขึ้นไปได้อีกนะ ถ้าขยันนะ มาคนเดียว อันนี้เป็นเซมไม เจอเซมไมแต่ต้นสูงแล้ว ต้นประมาณนี้ก็ยังได้อยู่ หักเปาะหักเปาะเลยนะ อ๋อนี่ถ้าแบบนี้เหนียวๆแล้วก็มาหักข้างบนเนาะ ถ้าต้นขาไก่พร้อมตรงนี้โตอยู่นะ ต้นขานกอีกแหละขาไก่อีก ขานกขาไก่อะไรก็ได้ ขานกโทริอาชิ เพียบเลยค่ะโทริอาชิ ดงเซมไมตรงนี้เพียบเลยอะ ดูเพื่อนๆว่าจะเก็บน้อยๆนะตรงนี้เขาเยอะหน่อยไอ้ ผักขานกเนี่ยว่าจะเก็บนิดเดียวนะ กลายเป็นเยอะเลย เพราะว่าเจอเยอะ นี่ค่ะผัก ขานกเนาะ เซมไมพร้อม อันนี้คล้ายโอนินะแต่ไม่ใช่ ต้นนี้อวบมากเลย ดู เป็นกำละ โอเคค่ะโอ้มืด โอเคค่ะเพื่อนเดี๋ยว เราจะออกจากป่าแล้วเพราะว่า เริ่มกลัวแล้ว <laughs> เริ่มกลัวนะคะโอเคยังไม่ชินเนาะ ยังไม่ชินกับการมาคนเดียวเพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าแบบ ป่าในภูเขาลึกไง ก็ไม่ได้ลึกมากแต่ก็ นั่นแหละไม่ใช่ภูเขาแบบ บ้านเราอะ แต่แถวบ้านมีแบบชาวนาชาวสวนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไงมันเป็นป่าทั้งหมดเลยโอเค ลงไปข้างล่างก่อนแถวบ้านเซมไมตรงนี้เพียบเลย ตรงนู้นโตแล้ว เก็บรีบเก็บรีบไป ก็มาดูผักกูดตรงที่เดิมนะคะ รู้สึกปีนี้เขาไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะคะ ปีนี้จะเป็นแบบผอมๆเนาะ หรือว่าฝนไม่ค่อยตก หรือว่า อันนี้กำลังงามเลย อือหือกอนี้แบบสวยมากเลย พอดี สามกอติด นี่ค่ะก็ได้ประมาณครึ่งโลเนาะ หรือ ประมาณ500กรัมนะคะไม่ ตามที่ต้องการแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ โลเนาะ เดี๋ยวก็ขอกลับแล้วเนาะเพราะว่าหิวข้าวแล้วก็รู้สึกวังเวงด้วยเนาะแต่ว่าจะออกทางนี้นะ ออกตรงกันข้ามมันทะลุทางนู้นได้จะลองขับไปดูว่ามันมีอะไรออกแล้วบ้างเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าหิวโอเควันนี้เราก็ได้ผักอะไรบ้างผักอุโดะสองต้นผักบุ้งฝรั่งผักกูดนะคะ และผักกูดแดงไม่แน่ใจหรือไม่แน่ใจนะก็อันนั้นไม่นับแล้วกันเนาะ แล้วก็ผักขานกนะคะ4อย่างนะคะโอเคเนาะ กลับบ้านแล้ว เพื่อนเดี๋ยวขับรถไป แบบในป่าทางนู้นนะคะ อีกหน่อยมันก็ทะลุอีกทางนู้นได้โอเคสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การนะคะให้ถึงแสนซับไวๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกลางป่าด้วยนะคะบ๊ายบาย นี่ดอกซือบากินะคะดอกคาเมเรียป่า อยู่ขึ้นตามเขานะคะ นะคะดอก